สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับกระบะแคปโฟวินเผื่อใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ คันนี้เลยนะครับ พี่เสือของเรา Toyota Hilux Tiger นะครับ เป็นตัวรุ่นย่อย สองจุดห้า อี เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ แล้วก็ขอ present นิดนึงนะครับ รถคันนี้สีนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีเก็บริ้วรอยเพื่อความสวยงามมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ รถได้เดิมมากๆนะครับคันนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรายละเอียดนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับพี่เสือไทเกอร์ของเราคันนี้นะครับ สีภายนอกมาในสีบรอนซ์เงินนะครับ รถเป็นสีเดิมนะครับ ตัวถังสีเดิมจากโรงงานเลยตัวถังบางมากๆนะครับ มาดูรายละเอียดที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับ โคมไฟคู่หน้านะครับ เป็นโคมไฟเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพก็ถือว่ายังใสนะครับ อาจจะมีขุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุก็รถประมาณ ยี่สิบ ปี แต่สภาพนี้ผมว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษามาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ กันชนหน้านะครับ ชิ้นที่เป็นโครเมียม ถือว่าเงาสวยมากๆเลยนะครับ เงาวิ้งเลยนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามีเก็บสี ก็ที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ว่ามีเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างเช่นกันชนชิ้นล่างชิ้นนี้นะครับ รวมถึงบริเวณโป่งล้อนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาตินะครับ การใช้งานรถพวกนี้ก็จะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ตัวถังบางเดิมมากๆนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูทีละชิ้นเลย อ่านะครับ นะครับ นี่สติกเกอร์ ที่ท้ายกระบะนะครับ ยังคงเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ มันก็อาจจะมีสีลอกสีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบ original นะครับ ผมยังไม่ได้ติดใหม่นะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามาดูรถแล้วก็อยากจะได้สติกเกอร์ใหม่ติดเพื่อความสวยงาม ผมยินดีติดให้นะครับ ย้อนกลับมาดูด้านข้างอีกนิดนึงนะครับ ที่ด้านล่างบันไดข้างของเดิมนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สภาพก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะครับ ที่ด้านบนผมก็ติดตั้งกันศาสตร์ประตูเพิ่มมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นฝาครอบโครเมียมนะครับ สภาพถือว่าใสมากๆ มาดูด้านท้ายกันนะครับ โคมไฟด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สวยใหม่นะครับ รวมถึงไฟทับทิมด้านล่างทั้งสองฝั่งนะครับ กันชนหลังก็เป็นกันชนของเดิมตรงรุ่นนะครับผม เป็นกันชนโครเมียมนะครับ สภาพใหม่ทีเดียวนะครับ บังโคลนล้ออะไรพวกนี้นะครับ มีครบทุกล้อนะครับดูฝาท้ายด้านหลังนิดนึงนะครับ ฝาท้ายของเดิมบางๆเลยนะครับ สติกเกอร์ชิ้นนี้ก็ยังเป็นสติกเกอร์เดิมนะครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับเสียงเปิดปิดแน่นๆเพราะๆนะครับ ที่มุมตะเข็บทั้งสองฝั่งนะครับนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตะเข็บเดิมนะครับรถหน้าหลังเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ส่วนตะเข็บฝาท้ายสภาพสวยๆเลยนะครับกระบะไม่มีผุแน่นอนนะครับพื้นปูกระบะก็เป็นของเดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดรถเท่าที่ดูนะครับไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ พื้นปูกระบะสวยมากๆนะครับหูล็อกทั้งหกหูก็อยู่ครบนะครับ ที่บริเวณสันกระบะก็ไม่มีรอยของการเคยใส่คอกหรือว่าใส่หลังคาหลังครับ นี่ให้ดูตะเข็บรอยอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนกระบะด้านขวานะครับก็เป็นสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมหมดนะครับก็จะมีรอยตำหนินิดนึงนะครับเราถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ถือว่าสภาพนี้นะครับรถยี่สิบปีพอดีนะครับหาได้ยากมากๆเลยนะครับ มาดูล้อยางแล้วก็ช่วงล่างกันบ้างนะครับคันนี้ก็ยังเป็นแม็กเดิม original จากโรงงานขนาดสิบห้านิ้วนะครับแม็กสวยทั้งสี่วงฝาปิดดุมล้ออยู่ครบทุกล้อนะครับส่วนยางนะครับเป็นยาง Maxxis เอ ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดอกก็ยังถือว่าค่อนข้างหนานะครับดอกลึกมากๆเลยนะครับ ก็คัสซีและบริเวณใต้ท้องนะครับรถคันนี้คัสซีสวยมากนะครับ รถไม่เคยลุยไม่เคยใช้งานหนักนะครับใต้ท้องบริเวณคัสซีเนี่ยไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนนะครับรวมถึงบริเวณซุ้มล้อด้านบนนะครับ นี้เป็นบริเวณซุ้มล้อหลังนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูซุ้มล้อหน้าให้อีกนิดนึงนะครับ นี่ซุ้มล้อเดิมๆเลยนะครับไม่มีผุแน่นอนนะครับ มาสำรวจภายในกันบ้างนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลเบาะเดิมจากโรงงานนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยแล้วก็สะอาดทีเดียวนะครับรถอายุ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม คอนโซลก็เป็นสีน้ำตาลเช่นกัน ช่องแอร์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับผมพวงมาลัยไม่ลอกไม่เปื่อยนะครับ แผงประตูทั้งสองฝั่งนะครับก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับแต่โดยรวมภายในถือว่าสะอาดนะครับรถไม่ช้ำไม่โทรมนะครับระบบไฟฟ้าพวกนี้ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็กระจกหน้าต่าง คู่หน้านะครับซ้ายขวาขึ้นลงได้ครบทุกบาน ส่วนเบาะแคปด้านหลังนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานเป็นเบาะหนังนะครับ ยังมีป้ายโลโก้ Toyota ติดอยู่เลยทั้งสองตัวนะครับ ภายในสะอาดมากๆที่ด้านใต้เบาะก็จะมีเครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบทุกชิ้นนะครับ สติกเกอร์ที่บริเวณข้างประตูนะครับ อยู่ครบหมดทุกตำแหน่ง ขอดึงตะเข็บให้ดูนิดนึงนะครับตะเข็บฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่ประตูนะครับรอยอาร์คเนี่ยอยู่ครบทุกจุดนะครับ คันนี้การันตีนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรวจสอบระบบไฟฟ้าในรถกันเล็กน้อยนะครับไฟส่องสว่างภายในรถใช้งานได้ทุกดวงนะครับแล้วก็ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับระบบแอร์คันนี้แอร์เย็นมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยก็มีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับก็สามารถเล่นแผ่น ซี ดี เสียบ ยู เอส บี ฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งนะครับ รวมถึงระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับกระจกหน้าต่างขึ้นลงได้ครบทั้งสองบาน และอีกอย่างที่สำคัญมากๆของรถรุ่นนี้ก็คือนะครับการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมผมจะลองเข้าให้ดูนะครับตอนนี้ตำแหน่งเกียร์โฟร์ของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง เอส สอง นะครับผมจะปรับมาที่ตำแหน่ง เอส สี่ นะครับ เมื่อผมปรับตำแหน่งเกียร์มาก็จะมีไฟสัญลักษณ์สีเขียวนะครับดวงนี้ปรากฏขึ้นมาที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็เมื่อผมปรับตำแหน่งเกียร์ไปที่ เอส สอง นะครับเป็นโหมดขับเคลื่อนสองล้อ ไฟดวงนี้ก็จะดับลงไม่มีการกระพริบไม่มีการขึ้นค้างครับ มาดูส่วนภายในห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับเริ่มจากตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D สองพันห้าร้อย ซีซี รหัส สอง เค ดี นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่เคยมีการปรับแต่งแก้ไขดัดแปลงอะไรนะครับผม สภาพเครื่องแห้งมากๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึม ส่วนโครงสร้างภายในห้องเครื่องนะครับที่ผนังเครื่องก็จะมีเพจเดิมนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ รวมถึงมอกนะครับเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ที่ผนังห้องเครื่องอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในส่วนคานหน้านะครับคานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสีนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับตอกไว้อยู่นะครับลักษณะตัวเลขก็จะคมๆนะครับลึกๆชัดมากๆนะครับ รอยอาร์คต่างๆนะครับคมชัดหมด สติกเกอร์อีกหนึ่งตำแหน่งที่คานหน้าก็อยู่ครบนะครับ ส่วนที่ตัวของฝากระโปรงนะครับก็จะมีแผ่นกันความร้อนสภาพถือว่าค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้หนึ่งตำแหน่งนะครับฝากระโปรงจากโรงงานก็จะมี ตัวหนังสือ Toyota ประทับไว้ที่มุมด้านขวา ว่ารถหน้าตาเดิมนะครับห้องเครื่องสวยมากๆคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ฟังเสียงกันดูสักรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายมากๆ ก็ถือว่าเสียงของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เสียงค่อนข้างเงียบแล้วก็นิ่มมากๆนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ เวลาเร่งเครื่องนะครับ ควันไม่ดำแน่นอน เพราะรถไม่เคยมีการปรับแต่งตัวเครื่องยนต์มานะครับ รถคันนี้เครื่องแน่นไม่หลวมนะครับ เพราะว่าผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่อง ออกมาเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ปรากฏว่ามีควันมีไอหรือมีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ระบบเกียร์โฟร์ของรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์โฟร์ High หรือว่า โฟร์ Low นะครับ สามารถใช้งานได้เต็มระบบทุกเกียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงหัวเพลาดังอย่างแน่นอนนะครับ เพราะผ่านการตรวจเช็คมาแล้วนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า Toyota Hilux Tiger สองจุดห้า อี คันนี้นะครับผม ใครที่อยากได้รถเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ สามารถนัดผมดูรถได้ทุกวันเลยนะครับ พิกัดของผมเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่วนราคานะครับ คันนี้ผมขออนุญาตตั้งราคาขายเป็นเงินสดเอาไว้ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถที่ร้านเรานะครับมีเล่มทะเบียนครบถ้วน พร้อมไปโอนที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ สามารถโอนแล้วก็รับรถเสร็จภายในวันเดียวนะครับ ผมได้รถได้เล่มกลับบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับผม แล้วก็ยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ขอฝากคุณลูกค้าทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการรีวิวคลิปรถยนต์มือสอง สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ